อ่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ lineเกมเศรษฐีนะแต่ขอระบายอะไรอย่างหนึ่งเด คือเกม แม่งเอ้ยที่แรกผมนั่งกินข้าวอยู่เว้ยผมดูเวลาเออมันบ่ายโมงครึ่งแล้วตอนนั้นอ่ะผมก็เลยแบบไม่รีบไงเพราะว่ารู้อยู่ว่าเกมอ่ะมันจะอัพบ่ายสองผมก็เลยเออเดี๋ยวมันคงมาบ่ายสองแหละ ผมก็ กินข้าวต่อนะครับแล้วคราวเนี้ยพอถึงบ่ายสองผมก็มาเออเว้นมันคงมาแล้วแหละ อัพแม่งเอ้ยบ่ายสองยังไม่มาไอสัตว์กูนั่งรออีกชั่วโมงหนึ่งแม่งอัพบ่ายสามในใจกูแบบโอ้โหมึงไม่เขียนว่าบ่ายสามไปเลยล่ะโอ้โหเกมแม่งโคตรนานเลยนะไม่กูเอารอโคตรนานไอสัตว์ที่หลังเขียนเวลาให้ชัดเจนแล้วมาให้ตรงนะครับจะได้ไม่ต้องรอเออไอ้เฮียกูก็รออยู่มันจะมาตอนไหนวะไอสัตว์ผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่มาครับบ่ายสามแม่งมาเลยโอ้โห ไอ้เฮีย มามึงอัพนานขนาดนี้มึงเอาอะไรเข้ามาเป็นฮาโลวีนนะครับก็ไม่เกินคาดเออลืมลงชุมชนไปนะครับ ก็เป็นจี้ฮาโลวีนนะเดี๋ยวมาดูจี้ฮาโลวีนอะไรมาบ้าง จี้ฮาโลวีนใหม่นะครับก็จะมีอุ้ยโอ้โหงั้นของดีเต็มเลยนี่หว่าเฮ้ยมีโล่พิทักษ์ราชาที่ถูกในประเทศนะครับมีบอร์ดสวิตฟองสบู่ฮาโลวีนนะมีบัตรเชิญกุหลาบต้องสาบ ป้ายพื้นที่ต้องห้ามนะครับไม่ขายป้ายเออพื้นที่ต้องห้ามหมวกดิชาร์จ โดนก๊อปปี้ซูเปอร์ไดเมนชั่นนะครับเรืออวกาศแต่แป๊บนึงอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศ skill เหมือนมันจะเปอร์เท่า Dark เลยปะไอโดน dimension เนี่ยผมจำได้นะครับมันเท่า Dark อันนี้ก็น่าจะเท่า Dark นะครับมันมีเวอร์ชัน Dark เนี่ยไออุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศเวอร์ชันเท่าไอเปอร์เซ็นต์เท่า Dark เลยนะครับ กุหลาบต้องสาบเอออันนี้เออมันมันเปอร์เปอร์เท่า Dark เลยนะผมว่าไม่ต่างกับจี้ Dark ผมว่าทำเลยครับทำเลยดีหมดนะดีหมด ดีหมดวันนี้ที่เราจะทำเนี่ยก็จะเป็นหมวก discharge แล้วกันนะกับ โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกในประเทศเออถ้าเหลือค่อยไปทำ ถ้าเหลือผมอยากทำ ไอ้นี่อยู่ป้ายไม่ขายเอ้ยป้ายพื้นที่ต้องห้ามนะครับเอออยากได้อยู่นะครับ และรองลงมาก็จะเป็นฮาโลวีนบัตรเชิญกุหลาบต้องสาบเออแม่งเท่ดีนะครับดูดิเป็นหัวฟักทองเลยมาเดี๋ยวมาดูกันมันให้หายไงนะใช้กล่อง กล่องไอ้นี่มีป่ะแป๊บนึง เหมือนมันจะเป็นแพ็คแปลกๆนะมาดูดิ เป็น pick up โอ้โหนอกจากตัวละคร pick up ยังมีจี้ pick up ด้วยนะครับมา สี่ร้อยห้าสิบ อัตราสุ่มเป็นไงวะกล่อง pick up อันนี้คืออะไรนักลุยนักเคี้ยอะไรนะ คืออะไรนะครับ อ้าวอันนี้มันของไนกี้เนี่ยไอสัตว์ประกาศก็ยังไม่มาโหอัพโคตรนานประกาศยังไม่มาเดี๋ยวแป๊บนึงรีใหม่ที่เผื่อนะโอ้โหยังไม่มานะครับไหนกล่องจี้ pick up ไอสัตว์ไม่ต้องดู rate เลยนะครับมาเดี๋ยวผมให้สุ่มให้ดูแบบไม่ไม่ไม่สนใจ rate เลยนะมันให้หาอะไรบ้าง อ่าเฮียอะไรเนี่ยเดี๋ยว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  ทำไมนี้ไม่เหมือนเพื่อนวะ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวแป๊บนึงทำความเข้าใจก่อนไอ้เหี้ยแปนเหรอ ทำไมแปนใช้นี้วะอันนี้คืออะไรต้องหาไงเดี๋ยวไปดูนะครับ โอเคสิ่งที่เราจะทำขั้นแรกคือ อ่ะผมอยากได้โล่ก่อนแต่ผมทำโล่ก่อนก็ได้นะครับทำโล่มาก่อนดีกว่าอืม ทำโล่มาก่อน ทำโล่กับหมวกดิชาร์จนะสองอย่างนี้นี่ก็เข้ากันกับไนกี้อยู่นะเดี๋ยวเราลองทำมาดูนะครับ มามาดูกันเลยว่าเปอร์มันจะเป็นยังไงนะครับแต่เหมือนว่าแปนมันจะไม่ได้ใช้ปะ แป๊บหนึ่งผมดูกัน แปนมันต้องใช้อะไรเนี่ยเหรอ แปนคือต้องซื้ออันนี้เอาอย่างเดียวเหรอวะ นะครับ โอ้หุยไอ้เหี้ย อันนี้เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เรามาเจอกันเอ้ยเสาร์อาทิตย์ที่อะไรวันนี้วันอังคารนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันดีกว่าแพ็คนี้นะครับ ฮาโลวีนฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวเรามาเปิดให้หมดเลยของดีนะครับเดี๋ยวเหมาให้หมดเลย มาเดี๋ยวเรามาดูกล่อง pick up กันเลยนะครับเสียเวลารีบไปทำงานทำการต่อนะกดไปเลยสี่ร้อยห้าสิบเพชร เหมือนมันจะถูกกว่าแบบเก้าร้อยนะแต่อย่าลืมมันได้แค่สามกล่องนะครับเนี่ยกล่องเดียวสามอันหรือเปล่าไปกดไปดูดิกูอยากรู้ว่าเป็นไงนะครับ มีอยู่หมื่นเก้าดูดิปิดได้กี่จี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรมาให้อีกแป๊บๆอันนี้คืออะไรนะเก็บไปก่อน แป๊บหนึ่งเราก็จะรีบร้อนเกินไอ้เหี้ย อันนี้คืออะไร อ๋อออฟ อันนี้คือได้กี่อันเนี่ยทุกทุกสามสิบอันจะได้นี่โหแสดงว่าทำสองจีนี่คุ้มนะครับ ทำสองจีจะคุ้มเพราะว่ามันใช้ อันละยี่สิบใช่ป่ะอันนี้คืออ๋อเก็บรางวัล กูยังไม่รู้เลยอัตรา drop มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มดูกันเลยนะไม่ลองไม่รู้มันใช้ S ยี่สิบอันเลยเหรอ หวย ดูที่เรา หมื่นเก้าจะปิดได้กี่จี้นะครับ มาดูมาดูมาดู มามันน่าจะเปิดแบบ pick up นะครับกล่อง โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ โอ้ยไอ้เหี้ยเวนนี้น่าเล่นนะเนี่ยไอ้เหี้ยได้ จี เอส บวกไอ้สัตว์หมวกอวกาศไทเทเอาไว้รีออฟนะครับแต่กูมีแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยเปิดมาตกใจหมดเลย หุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมาเหมาเยอะๆเลยเหมาเยอะๆเลยเอาไปไปสักเก้าพันก่อนเลยเปิดสักเก้าพันนะหุ้ยหุ้ยหุ้ยอีเวนต์นี้คุ้มมะเนี่ยไอ้เหี้ย คุ้ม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  ไอ้สัตว์แต่ผมผมยังไม่ได้สัก S เลยนะจี้ใหม่จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวมาดูก่อนแต่แต่มันมีจี้อื่นให้ไงเออน่าสนใจอยู่ แต่มันก็ผ่านเพชรเหมือนกันนั่นแหละไอ้เหี้ยไอ้พวก pick up เนี่ย นะครับแต่อย่างน้อยมันได้ของแบบดีๆอยู่ไง อย่างหมวกอวกาศไทเทมเมื่อกี้ผมได้คุ้มนะน่ะ S บวกเมื่อกี้เนี่ย คุ้มนะครับ แค่สี่ร้อยห้าสิบเพชรเองได้แล้วหมวกอวกาศไทเทไอ้เหี้ยหมวกโคตรโหดเลยนะ แล้วหมวกนินจานั้นก็ งั้นๆเลยครับโหดอยู่สมัยก่อนน่ะ ตัวนี้เอามาเล่นไม่ได้นะ เราเปิดไปเลยยังไงเราก็จะทำอยู่แล้วนะอีเวนต์เนี่ย กูกลัวกูได้แค่สองจี้ว่ะเฮีย อยากทำสักสามจี้นะครับ อยากทำบัตรเชิญด้วย มาอีกกล่องหนึ่ง จัดไปไปเลยเราไปล่าของเอ จี เอส บวกกันดีกว่าเว้ย นะครับอัตรา drop น่าจะพอๆกันกับกุญแจอะผมว่านะกุญแจที่เป็นแพ็กการ์ดอะ ไหนมาดูไซไอ้เหี้ย โอ้ยังไม่ออกสักกันเฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยโอกาส drop ออกเฉย dark ด้วยเอ้ย dark ปะวะพื้นหลังทำไมมันเขียนแบบเนี้ย เอ้ยมันมัน dark ปะเนี่ยทำไมพื้นหลังมันดำๆนะครับ หุ้ยไอ้เหี้ย ทำไมจี้มันดีอย่างงี้วะ อันโอ้ยโอ้โหได้แล้วเอ้ยอันนี้เรายังไม่มีโอเคได้แล้วสองอันนะครับเก็บยี่สิบอันเลยเหรอ โอ้โหไปเปิดรัวๆเลยหุ้ย สามอันแล้วมาเราจะตื่นเต้นกับจี้อื่นนะอันนี้อะไรเนี่ย เราอย่าตื่นเต้นกับจี้อื่นนะเราโฟกัสอันนี้สี่อันแล้ว ห้าหกโอเค เฮ้ยโอ้โห อุ้ยของดีนะเนี่ยไอ้เหี้ยเปิดได้หมดเลยดีกว่าเราไม่ต้องนับหรอกได้เท่าไหร่โอ้โหไอ้เหี้ยกูนับยี่สิบอัน มาทำไมเยอะจังครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันให้ จี เอส บวกดีอยู่นะผมว่า มาเปิดให้หมดเลย นะครับมาดู เก้าพัน เพชรเราจะได้ S กี่อันนะ กูไม่นับไอสัตว์โอ้โห ไอ้เหี้ยทำไมเว้นนี้มันได้ของดีอย่างงี้วะ ไอสัตว์กูไม่คิดว่ากูจะได้ของดีขนาดนี้เนี่ยเว้นโอ้โหไม่ดีแล้วเอ้ยเมื่อกี้ทัวร์โข่งใครอยากได้ทัวร์โข่งจัดเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหจี้แม่งก็จี้แบบกากๆเก่าๆนะครับ เออมาทีละสองก็ดีอยู่นะครับ สรุปมันดีหรือไม่ดีวะไอ้เหี้ยเว้นนี้นะครับ pick up เปิดเร็วๆแล้วครับ เอ้าไอ้เหี้ยกูเปิดเพลินหมดแล้วไอ้เหี้ยถึงยี่สิบไหมเนี่ยเก้าพันเนี่ย โอ้โหเป้าหมายเราคือจี้ใหม่นะ ได้เท่าไหร่วะ สิบหก เก้าพันได้สิบหกโอ้โหโคตรเปลืองเพชรแต่ว่ามันได้จี้อื่นด้วยไงผมมองว่าเฮ้ย มันบวกบวกลบกันแล้ว มันดีอยู่นะเดี๋ยวมาดูจี้ที่กูได้เมื่อกี้นะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ยหมวกนี้ก็ดีนะครับเอ้ยไม่ใช่ดีมันก็พอใช้ได้นะเนี่ยอันเนี้ยคุ้มแล้วนะครับอันเนี้ย เป็นไงแต่มันสี่สิบห้าว่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่ dark เอ้ย ใช่ปะวะ มันมีเวอร์ชัน dark ไหมอันนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับ สี่สิบห้าเองนะ drop อะ โหไอ้เหี้ย เอากูเอามาใส่กับซัมเมอร์แม่งเลยนะครับ เก้าพัน เพชรได้เท่าไหร่ ได้สิบ สิบหกอัน โอ้โหอันนี้คือ จี้แม่งได้โคตรยากมาดูดิเราจะปิด เท่าไหร่นะไปหมื่นเลยกดหมื่นเลย เพราะว่าผมก็จะหาเพชรมาเล่นต่ออยู่ดีนะครับ ผมจะยังไงก็จะทำสองจี้ให้ได้ก็คือหมวกกับโล่ราชาที่ถูกเนรเทศยังไงผมก็จะเอาให้ได้ครับ เออ ไปหมดดิ จัดหมื่นเก้ากูได้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกที่จะเอาคือโล่ก่อนนะหมวกเอาไว้ทีหลังเพราะหมวกผมมีหลายใบแล้ว หมวก discharge ถ้าได้ก็ดีนะครับเอามาเล่นกับซัมเมอร์เอามาเล่นกับไนกี้ เป็นจี้ support ไนกี้สองอันเลยนะไม่ว่าจะเป็นหมวก discharge หรือ โล่นะครับ ไนกี้นี่เล่นได้สองสายนะสายเต๋าแตกกับ สาย discharge นะแต่ถ้าสาย discharge แต่มันก็จะโกงๆหน่อยตรงที่แบบ แค่ขังคุกเขาครั้งเดียวอ่ะเออเขาลงมาโดน discharge หายหมดเลยนะครับ stat หมวกอะไรเขาน่ะ ซื้อหมดเลยซื้อหมดเลยหมื่นเก้าจัดไปดิ หมื่นเก้าปิดสองจี้ก็ยังดีนะเว้ยหมื่นเก้าอ่ะไอสัตว์จี้ละเกือบหมื่นเลยน่ะ แพงมากนะครับ มันเอามาอีเวนต์แบบนี้มาคือแบบมันค่อนข้างที่จะเปลืองเพชรนะผมมอง มองว่ามันเปลืองเพชรแต่ว่ามันเปลืองเพชรเฉยๆครับแต่ถามว่าของที่มันให้มาดีไหมผมว่าพอใช้ได้เออ ให้ของที่ให้มาพอใช้ได้แต่กูขอให้จี้ใหม่ออกดีกว่านี้หน่อยได้ไหมนะครับ แม่งกูเปิดมาได้จี้เก่าๆได้โทรโข่งมาอย่างเงี้ยไอสัตว์ใส่โทรโข่งไปเจอกันวิกทำไงนะครับโอ้โหยังไม่มาอีกเหรอ เฮ้ยได้แต่จี้กังๆนะครับโอ้โหเฮ้ยอันนี้เหี้ยอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นนะครับไม่ทันอุ้ยสามอัน เท่าไหร่แล้วขาดอีกอันหนึ่งปะ อันหนึ่งเราแลกได้แล้วโอ้โหสามอันเออกูขออย่างนี้ทุกอันเลยได้ปะโอ้โหได้อันเดียวไอ้เหี้ยมาเก็บใหม่สามอันเราได้สามอันละโอ้โหหกหกแล้วหกแล้วหกแล้ว เจ็ดนะครับ โอ้โหไม่มาเลย แปดเก้าสิบโอ้โหขาดอีกสิบว่ะขาดอีกสิบไอ้เหี้ยขาดอีกสิบโอ้โห กูขอทีละสามเลยได้ไหมน้อง เว โอ้โห โอ้ยดูคุณดูไอ้เหี้ยบัตรเชิญราชาที่ถูกเดรเทศไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันได้ของดีขนาดนั้นเลยเหรอวะโอ้ยเท่าไหร่แล้วกูไม่รู้นะครับไม่ได้นับ ไปโอ้โหเปิดมาทีละสามเลยได้ปะล่ะ โอ้ยแม่งเอ้ยผมว่าอีเวนต์นี้แม่งคุ้มว่ะอ้าวไอสัตว์เต็มแล้วนะครับ โอ้ยผมว่าอีเวนต์นี้แม่งคุ้มว่ะแม่งได้จี้อื่นด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงขอไปถลุงอันนี้ก่อน ขอไปถลุงก่อนไปถลุงก่อนเปิดสิบแม่งเลยนะครับไม่แคร์นี่เอาไปเอาไว้ทอยหน้าหลังนะครับจี้เมื่อกี้ ไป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 เหลืออยู่ร้อยเพชรเนี่ย ไอสัตว์ ชิบหายแล้วเมเลียวมากูทำไงทีนี้ <laughs> นะครับ หมดแล้วพอดีจี้มาล่อตาล่อใจโอ้โห ไอ้เหี้ยเปิดแต่เปิดคลิปมาแม่งได้หมวกอวกาศเลยเลยไทเท โคตรคุ้มอ่ะ เออผมมองว่าคุ้มไอ้เหี้ยไม่ถึงยี่สิบอันนะเนี่ยไอ้เหี้ยกล่องนี้ขอสามอันเถอะ โอ้ยไม่มาสักอันเลย โอ้โหเท่าไหร่วะ เอาไอ้เหี้ยขาดอันเดียว แม่งเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขาดเดียวใช่ไหม ขาดอันเดียวใช่ไหมนะครับยังไม่รับกล่องครอบครัวจ้าจัดมา จัดมาจัดมา เดี๋ยวไปหาเพชรต่อนะครับ อย่าลืมเล่นอีเวนต์ฮาโลวีนด้วยนะ เนี่ยเพชรพวกเนี้ยเปิดถลุงให้หมดเลยครับ มาเอามาลงทุนให้หมด เป็นการกอบโกย จี้ของเรานะครับ ไอ้เชี่ยได้บัตรเชิญราชาที่ถูกในประเทศเลยเหรอวะ มันดีเกินไปว่าไอ้น้อง ไอ้พวกนี้ใช้หนึ่งเพชรเอ้ยเดี๋ยวลองเปิดดูก่อนเผื่อเราจะปิดอันนี้เลยก็ได้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราลืมอะไรไปเปล่า แป๊บหนึ่งเนี่ย ได้สามสิบอันโอ้ไม่ต้องเสียเพชรแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยได้แล้วเนี่ยสามอันเนี่ยโอ้โหคุ้มคุ้มไปเหี้ยเหมือนกูต้องหาปิดอีกจี้หนึ่งนะครับไปงั้นเราจัดมาเลยอย่างแรกที่เราจะแลกก็คือโล่นะครับอันนี้เราไม่มีโล่ราชาที่ถูกในประเทศจัดไป อืมต่อมาก็คือหมวกดิชาร์จนะครับกดไปเป้าหมายเราชัดเจนสวย ต่อไปเนี่ยถ้าจะเอาผมมองว่าอยากได้บัตรไม่ขายนะครับบัตรต้องห้าม เดี๋ยวขอไปหาเพชรดูก่อนนะว่ายังไงนะครับ อ้าว ฮะแลกเลยหายไปไอ้เหี้ยอันนี้ห้าสิบอันแลกพันเพชรใครมันจะแลกวะ ฮะ กูถามหน่อยหมดไปเป็นหมื่น ห้าสิบอันนี้ประมาณสองเกือบสามหมื่นน่ะ แลกพันเพชรเชี่ยอะไรเนี่ยและกูนึกว่าให้มันให้สะสมเอา ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหอันนี้อันอันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้สะสมเอาหุ้ยเดี๋ยวอันนี้ออฟเดี๋ยวเรามาแลกดูนะครับได้อะไรบ้าง กดไปเลยนะครับ เนี่ยมันต้องอย่างนี้ดิเนี่ยมันต้องสะสมเอาเออ ไอ้เหี้ยคุณดู เนี่ยห้าสิบอันแรกพันเพชรหมื่นเพชรกูยังว่าไม่คุ้มเลยไอ้สัตว์เกมคิดได้ไงวะ นะ อย่าหลงไปแลกนะครับเออคราวนี้เราขาดอีกสิบแปดอัน เหมือนจะต้องเอาอ่ะไอ้เหี้ยแน่นะครับ ผมแนะนำทำเลยเว้นนี้คุ้มนะครับนอกจากคุณจะได้จี้ โหดๆแล้วนะอย่างผมได้จี้โหดมาสามอันเลยนะ drop ผมไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่านะ เพราะว่า drop มันแค่สี่ห้าไง เออเวอร์ชัน dark อ่ะมันมันดีกว่าเนี่ย เดี๋ยวสองจี้นี้เดี๋ยวเรามารีวิวในเซตไนกี้นะครับก็จะเป็นนี่เลย น่ะบัตรเชิญกุหลาบปิดมาให้ไนกี้ก็ได้ครับหรือว่าใส่บัตรเชิญในประเทศดีกว่าเออเรามีบัตรเชิญในประเทศแล้วนี่ เออเอาใส่บัตรในประเทศใส่แทนก็ได้ครับ อ่าเราก็ใส่อย่างนี้ไปนะจีนี่เซตไนกี้นะครับเอ้ยเออใส่นี้มาไม่ต้องเอาในประเทศไปแล้วนะครับเนี่ยเซตเนี่ย พอเล่นได้นะครับอืม ผมอยากแนะนำอันนี้เป็นบัตรเชิญกับดักดีกว่าเผื่อเราเจอสลับหลุมจะได้เล่นง่ายๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปเท่านี้นะใครปิดไปเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์นะกูรู้สึกว่ากูเสียเพชรไปเยอะมากแต่สิ่งที่ได้มามันโคตรคุ้มเลยครับดูเด็ไอ้เหี้ยดูอ่ะดู บัตรเนรเทศ อ่ะดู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 นี่นี่หมวกอ่ะดูดูหมวกหมวกหมวกไทเทเป็นไงใครได้อะไรดีๆนอกจากนอกเหนือจากอีเวนต์นะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับกูโคตรตื่นเต้นเลยเดี๋ยวขอไปลองเล่นและเดี๋ยวจะมารีวิว สอง จี นี้ให้ดูนะครับและอย่าลืม อย่าลืมแป๊บหนึ่งอย่าลืม อย่าลืมอย่าลืมอะไรล่ะ อย่าลืมแพ็คนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือหลังจากรีวิวจี้อีเวนต์น่ะเราจะมาเปิดกันเปิดสัก สี่ห้ากล่องไปเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะได้อะไรดีๆไหมนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้มีอะไรสอบถามทาง Facebook ส่วนตัวผมได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างด้านล่างคลิป โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้แล้วครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ